กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ มากับตัวกลับมาเจออีกแล้วครับ ก็คลิปนี้ครับเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมากครับ แต่ว่าอาจจะมีมากกว่านะ เพราะว่าคลิปนี้จะมาตามล่าเควินเดอบรอยน์ครับทุกคน หลายๆคนคงเห็นกันแล้วนะครับ แพ็คที่เข้ามาเมื่อวันพฤหัสนะครับนี่นะครับแพ็ค POTW Worldwide นะครับ แล้วก็เป็น POTW นะครับ European Club Championship นะครับ หรือว่าแพ็ค UEFA Champions League นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวมาดูแพ็คเขียว แพ็คเขียวนี้ผมจะไม่ล่านะอาทิตย์นี้นะครับ จะไม่ตามล่านะ เพราะว่ารู้สึกแบบเฉยๆมากนะ แต่ละตัวก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาเปิดฟรีครั้งเดียวแล้วกันนะ ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ แต่มาดูแพ็คนี้ครับทุกคน นี่แพ็คยูฟ่าครับ European Club Championship นั่นเองนะครับ เควินเดอบรอยน์ครับมาอีกแล้วครับ รอบที่แล้วมาเป็น booster เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นการ์ดเขียวไงเป็นการ์ด POTW สีเขียวนะ Player of the Week นะครับ ก็ร่างนี้นะครับ มาในสไตล์ Hole Player ครับทุกคน The Boy Hole Player แล้วมันมี booster ไงแล้วค่าพลังนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ดูค่าพลังติด booster แล้วนะ ด้านหลังนะครับ ดู ball control 93 นะครับ แล้วการจบสกอร์ 85 นะครับ Kicking Power 92 โคตรแรงนะครับ ยิงนะครับ นี่นะมันบวก Shooting นะครับ ก็เป็น Finishing นะครับ Ball Control Kicking Power นะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับ ที่บวกมาใน booster นะร่างนี้นะครับ Sole Control Long Range Shooting First Time Shot One Touch Pass Two Passing นะครับ Weighted Pass Pinpoint Outside โอ้โห Lofted Pass กัปตันซี่ครับแล้วมันจะไม่อยากได้ได้ยังไงครับตัวนี้นะโห โคตรครบเครื่องนะครับ ตัวต่อมาครับเปดี้นะครับร่างนี้เป็น LWF นะ เป็นปีกซ้ายนะครับ มาในสไตล์ Creative Playmaker นะครับทุกคนนี่ค่าพลังก็เอาเรื่องอยู่นะสำหรับเปดี้นะครับ ไม่ธรรมดานะเปดี้นะครับ ใครเคยเล่นนี่คือผมเคยบอกเลยว่า ผมเคยมีแล้วนะครับ แล้วแม่งจีจาร์ดมากไวด้วยนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นโอซิมเฮมนะครับ กองหน้าจากนาโปลีโหหายไปนานแล้วโอซิมเฮมนะครับร่างนี้ใส่หน้ากากป่าวะ น่าจะใส่นะเนี่ยเพราะว่าที่มือเขาถืออยู่นะครับโอซิมเฮมนะรู้สึกว่าหายแล้วนะแต่เขาแบบว่า ถ้าถอดแล้วเขาจะรู้สึกแบบไม่ชินไปแล้วอะนะครับ ที่เคย ไปอ่านมานะครับเขาบอกว่าเหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น ตัวนำโชคของเขานะครับ ในการทำสกอร์มั้งน่าจะประมาณนั้นนะโอซิมเฮนนะครับสำหรับหน้ากากของเขานะ หายไปนานนะครับตัวนี้นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ ตัวต่อมาครับมาควินอสครับเซนเตอร์แบ็กจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เป็นบิวอัพนะครับร่างนี้เล่นปีกขวาได้ด้วยนะ มาควินอสนะครับ ไม่มี booster นะครับมาควินอสเมื่อกี้โอซิมเฮนก็ไม่มี booster นะครับ ค่าพลังก็ใช้ได้อยู่นะ กิวกองหลังครบถ้วนนะครับสำหรับมาควินออสนะครับ ตัวต่อมาครับบราฮิมดีอาสนะครับ เจ้าหนูวัย 24 ปีนะครับ จากเรอัลมาดริดนะครับ เป็น AMF นะครับ ถนัดเท้าซ้ายนั่นเองนะ เป็น hole player ด้วยนะครับ เล่นได้ ปีกซ้าย ปีกขวาก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็พลิ้วๆนะดูดินะครับ dribbling 88 ball control 93 นะครับ tight possession 92 อ่ะ พลิ้วๆคล่องๆนะ แต่ว่าเขาน่าจะตัวเล็กนะครับ speed พอมีนะครับใช้ได้เลยนะ balance 91 นะครับ สายพลิ้วอยู่แล้ว แต่ติดอย่างเดียวเขาน่าจะแบบความแข็งแกร่งเขานี่แหละนะครับ dribbling นะครับ tight possession speed นะครับ แล้วก็บวก balance นั่นเองนะครับสำหรับบราฮิมดีอาร์ตนะครับ ตัวต่อมาครับนี่ครับหลุยอัลเบลโตครับโอ้โห ผมบอกเลยว่าตัวนี้แม่งค่าพลังแบบ bug ป่ะวะหลุยอัลเบโตนะครับแม่งร่างนี้เป็น box to box นะผมมีน่าจะมี2ร่างมั้ง ที่เคยเปิดได้นะครับแล้วดูค่าพลังร่างนี้ <laughs> โอ้โห มี booster ครับ ball control 97 dribbling 88 tight possession 92 low pass 96 lofted pass 91 นะครับ ใครครับเนี่ย เกินไปนะค่าพลัง <laughs> เอาเรื่องจัดนะครับก็บวก ball control นะครับ dribbling tight possession แล้วก็ low pass นะครับโอ้โห โกงเกินมี double touch ด้วยนะ ค่าพลังโคตรเดือดสำหรับหลุยอัลเบโตนะครับตัวต่อมาครับโอตาวิโอนะครับเซนเตอร์แบ็กจาก ปอโต้นะเป็น destroyer นะครับร่างนี้ไม่มี booster นะมี booster จะมีเดอะบอยนะครับบาฮิมดีอาร์ตนะครับแล้วก็หลุยอัลเบโตนะครับลุคเดยองมาอีกแล้วเหรอ มาบ่อยเหมือนกันนะลุคเดยองนะครับแล้วก็อนาโตวิชนะครับกองหน้าจากอินเตอร์มิลานนะครับเป็น goal poacher นะ ลูนินครับนี่ผู้รักษาประตูจากเรอัลมาดริดนะครับนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับสายเซฟเหมือนกันนะจากที่ ดูมานะครับหลายเกมเลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวกลางรุกนะครับแมตสันนะจากโคเพนเฮเกนนะครับ hole player โห hole player เยอะนะครับ อาทิตย์นี้นะ3ตัวเลยนะครับมา เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยครับ ไปเปิดไม่ปีเปิดฟรีนะฟรีมันมีแค่ POTW นะครับ Worldwide การ์ดเขียวนะครับการ์ดม่วงไม่มีเปิดฟรีนะหรือว่าจะไปเปิดการ์ดเขียวก่อนดีวะ ไปเปิดทีหลังแล้วกันมา เปิดแพ็คยูฟ่านก่อนเลยครับ เปิดได้แค่3ครั้งนะครับทุกคน300ทองมาครับ ครั้งแรก ถ้าเดอะบอยออกนี่จบเลยนะ ต้องการแค่เดอะบอยนะครับ อยากล่าเดอะบอยไง เดอะบอยตัวเดียวมาคือจบเลยนะครับไป ขอกด ตัวที่ไม่อยากได้หน่อย แถบล่างนี่คือแบบจบเลยอะถ้าออกแถบล่างนะครับกี่ตัววะข้างล่าง5ตัว อังกฤษมี โอ้อังกฤษมีตัวเดียวว่ะ อังกฤษมีตัวเดียวนะครับความหวังก็คือถ้าเป็นอังกฤษคือจบอะนะไปครับ เปิด100ทองแรกครับ ลุย พรีเมียร์มาเลยไปจบไป จำได้นะรอบที่แล้วแม่งไม่มีอะไรเลยแบบ พุเพอะไม่มีนะครับอันนี้มีพุแล้วจะไปเอ้ย โอ้หลุยส์อัลเบโต้เหรอตกใจนึกว่าโอซิมเฮมนะแม่งเสื้อสีฟ้าฟ้าเหมือนกันนะครับหลุยส์อัลเบโต้มาอีกแล้วครับ <laughs> อ่ะมี booster นะอาจจะเป็นตัว bug ก็ได้นะร่างนี้นะครับต้องไปลองเล่นนะเป็นบล็อกแต่ว่าเป็น box to box นะ หลายคนคงแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับสาย box to box นะ มาครับ100ทองแรกไปแล้วครับหลุยส์อัลเบโต้ครับได้ตัว booster ด้วยนะ ใส่เสื้อฟ้ากัน3ตัวในแพ็คนี้ นึกว่าโอซิมเฮนนะแล้วไปอิตาลีด้วยนะครับ กลายเป็นหลุยส์อัลเบโต้จากลาซิโอแทนนะ <laughs> มา100ทองที่2ครับ1 2 3ไปครับ เนี่ยมีผู้อย่างนี้เลยดิ มันจะได้แบบ ดูแบบมีอะไรหน่อยนะ เสื้อฟ้าหลุย เฮ้ยหลุยไปแล้วดินี่มันอนาโตวิชแล้ว อิตาลีมา2ตัวแล้วเหรอ มาทำไมครับเนี่ยอนาโตวิช ออกมาก็ไม่ได้ใช้นะครับโหเล่นได้หลายตำแหน่งยังวะ Goal Poacher Heading ดีปะเดี๋ยวขอดู Heading หน่อย Heading 78 ก็ไม่เฉยๆนะแต่มี skill หม่งนะครับ Acrobatic Finishing Outside Super Sub จะเอา The Boy อยากได้ The Boy ได้เปิดอีกแค่ครั้งเดียวนะครับตอนนี้ The Boy เพื่อน ต้องมาแล้วล่ะ The Boy ต้องมาแล้วเพื่อน มา เปิดครั้งสุดท้ายครับร้อยสุดท้ายครับ ไปเลย มาครับมีพูแล้วไปพรีเมียร์ก่อนพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์เสื้อฟ้าเสื้อฟ้า โอ้โหโอซิมเฮมว่ะ ยังมีหน้ากากอยู่นะโอซิมเฮมครับโอ้โหเดอะบอยไม่มาวะ อะไรวะเนี่ย เสื้อฟ้าเห็นเสื้อสีฟ้าแล้วนึกว่าจะไปพรีเมียร์ไงจบเลย โอ้โอซิมเฮมครับ อันนี้สินะครับ อิตาลี อิตาลีครับยุโรปนะครับเดี๋ยวดูก่อนอิตาลี ลาซิโอ เนี่ยโอ้โห ดู ไม่เยอะหรอกครับก็1 2 3 4ล่างเองนะครับก็ไม่เยอะนะ โหนี่ POTW ร่างนี้ Orchestrator นะ94ร่างนี้92นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่ โอ้โหมีร่างนี้เป็นร่าง box to box ร่างแรกด้วยนะครับแล้วก็เป็น booster ร่างแรกด้วยนะ ก็โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับแพ็ค ยูฟ่านะ European Cup แพ็คนี้นะครับเปิดได้ใครกันบ้างครับมาใครได้เดอะบอยมาขิงกันหน่อยครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปกันหน่อยดีว่าได้ใครกันบ้างนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ มาเดี๋ยวเปิด
I won't stop till I hear him say.
ของฟรีหนึ่งทีก่อนไป ได้ให้ดีเลยวาลาฮุลิต มาวาลาฮุลิตมาได้จบๆไปเลย ทีเดียว อย่าบอกนะว่าคาร์เลเฮอร์ประตูจะมาอีก ไม่ดีนะครับถ้าแบบนี้นะ ไม่มีไฟไม่มีผู้อะไรทั้งนั้นครับเกลือ เฮ้ยเสื้อขาววะเฮ้ย เฮ้ย วลาโฮวิชวะ สุดหล่อจากยูเวนตุสครับโอ้โหเอาเรื่อง มาแบบดื้อๆด้านๆนะครับไม่มีไฟไม่มีผู้อะไรทั้งนั้นนะครับโอ้โหโอเคครับโอเค <laughs> เดี๋ยวมารีวิวแน่นอนครับสำหรับวลาโฮวิชร่างนี้นะ Fox in the Box ไงร่างนี้ แล้วมี booster นะเดี๋ยวมาดูความโหดของเขานะครับ